สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะสองห้าหกสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าปรับตัวลดลงนะเรียกว่าหลุดไปเลยฮะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะฮะ เอาไม่อยู่เรียกว่าลงไปลึกถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะ แต่ก็สามารถเด้งขึ้นมาได้นะฮะ เรียกว่ามาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด จุด ถือว่า ลดลงเพียงแค่กว่า สิบเจ็ด จุดเท่านั้นเองนะ ถึงว่าเป็นต้องบอกเลยว่าแหมหุ้นบ้านเรานะเรียกว่าโดนอยู่ในสภาวะจะบอกว่า เป็นหมีที่กลายพันธุ์นะเหมือนกับตัวของ เดลต้านะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์นะเรียกว่าเป็นพันธุ์ใหม่ต้องบอกว่าแพร่ลุกลามอย่าง รวดเร็วนะทำให้นักลงทุนทั่วโลกมีความกังวลนะเรื่องของที่ว่าตัวของการแพร่ระบาดรอบนี้นะอาจจะส่งผลกระทบต่อ การเติบโตของเศรษฐกิจโลกได้นะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกโดยรวมๆโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปรับตัวลดลงได้ว่าทุกคนเนี่ยพยายามที่จะ ถือเงินสดมากกว่าที่จะถือครองหุ้นนะแต่ก็ต้องมานั่งกันดูแบบว่าวันต่อวันอารมณ์ของนักลงทุนจะ มีอย่างไรนะต้องได้ว่าแบบตอบได้ยากเหมือนกันตรงนี้ต้องดูกันหน้ากระดานแบบว่า วันต่อวันนะซึ่ง เมื่อแนวรับนะเรียกว่าถูกทำลายนะแนวรับถัดไปจะเอาอยู่หรือไม่มีความหวังในการ ถอยแล้วเด้งถอยแล้วเด้งถอยแล้วเด้งเอางี้แล้วกันนะเป็นการลักษณะของการ มันถอยหลังอะพูดง่ายๆแต่ว่าพอมันก็เราจับโดนเส้นปุ๊บมันก็ดีดขึ้นมาตรงจุดนี้ก็ต้องมานั่งดูกันด้วยต้องจับจังหวะต้องจับจังหวะให้ดีๆแล้วกันตรงจุดนั้นซึ่งวันนี้เองทางด้านของ ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค ก็มีการรายงานนะครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่มีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายนะครับในส่วนของ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการเห็นชอบนะขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชทั่วราชอาณาจักรออกไปอีกสองเดือนนะโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ไปสิ้นสุดสามสิบกันยายนสองห้าหกสี่ตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติสมชเสนอหลังประกาศฉบับเดิมจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะซึ่งในส่วนของ ฝั่งของสภาเองนะวันนี้ทางด้านของนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีดำริให้งดการประชุมสภาออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับจากเดิมที่ จะนัดประชุมกันวันที่สาม ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กรกฎาคม เนื่องจากมีข้อกำหนดของสบคฉบับล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะให้จำกัดการเคลื่อนย้ายบุคคลในการเข้าออกพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มรวมถึงมีการประกาศสำนักงานคณะการการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยห้ามทำการ บินรับส่งผู้โดยสารในพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปส่งผลให้การเดินทางมาร่วมประชุมของสสและสวมีปัญหาอีกทั้งสสและสวมีความจำเป็นต้องเดินทาง ข้ามเขตอาจเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของสบคนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนเฝ้าติดตามกันถือว่าทุกคนให้ความสนใจล่าสุดมีข่าวดี ในส่วนของบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดและไบออนเทคได้มีการประกาศลงนามสัญญาร่วมกับกรมควบคุมโรคนะฮะกระทรวงสาธารณสุขในการจัดส่งวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ล้านโดสสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับประเทศไทยโดยมีแผนกำหนดการส่งมอบนะครับในเดือนในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆด้วยว่าวัคซีนกำลังจะมาแล้วนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นทางการไม่ใช่วัคซีนไม่ใช่วัคซีนทิพย์แต่อย่างใดนะครับในส่วนของข่าวต่างประเทศนะครับวันนี้ทางด้านของ กระทรวงต่างประเทศสหรัฐและศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือว่า ซี ดี ซี นะของสหรัฐได้มีการออกแถลงการแนะนำไม่ให้พลเมือง ชาวอเมริกันเดินทางไปยังราชอาณาจักรนะฮะ ไปยังสหราชอาณาจักรอินโดอินโดนีเซียนะซิมบับเวฟูจินะแล้วก็หมู่เกาะบิจิสเบอร์จินนะเนื่องจากพื้นที่เหล่านี้กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า โดยสหรัฐได้มีการยกระดับการเตือนภัยด้านการเดินทาง สู่ระดับ สี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะครับ ซี ดีซี ยังได้ออกคำสั่งแนะนำไม่ให้พลเมืองชาวอเมริกันเดินทางไปยัง สหราชอาณาจักรและอินโดนีเซียซึ่งบ่งชี้ว่าพื้นที่เหล่านี้มีอัตราการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สูงนะแต่ความเสี่ยงในการติดเชื้อและมีอาการรุนแรงจะน้อยลงหาก ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะโดย ต้องเป็นวัคซีนที่สหรัฐให้การรับรองนะครับในส่วนของเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับในส่วนของ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ได้มีการปรับลดการคาดการณ์ การขยายตัวทางเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาแห่งในเอเชียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการปรับลดนะครับด้วยว่าการคาดการณ์ลงสู่ระดับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมที่คาดการณ์ไว้จะประมาณ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่อง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการแพร่ระบาดใหม่ของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเป็นไปอย่างเชื่องช้า เอ ดี บี ยังได้มีการปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจเอเชียใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงสู่ระดับ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการปรับลดอัตราการ อัตราการคาดการณ์เศรษฐกิจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลงสู่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และปรับลด คาดการณ์เศรษฐกิจในภูมิภาค แปซิฟิกลงนะเหลือเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากที่อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยระบุว่าหลายประเทศในภูมิภาคเหล่านี้ประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อ กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะฮะและในขณะเดียวกัน เอ ดี บี ยังได้มีการปรับเพิ่ม งานคาดการณ์เศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะในปี สองห้าหกสี่ ด้วยว่าขึ้นสู่ระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงหนุนจากเศรษฐกิจฮ่องกงเกาหลีใต้และไต้หวันที่ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งเกินคาดนะครับนอกจากนี้ เอ ดี บี ยังมีการคงคาดการณ์เศรษฐกิจจีนในปี สองห้าหกสี่ ไว้ที่ระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และคงการคาดการณ์เศรษฐกิจของจีนในปี สองห้าหก สองห้าหกห้า เอาไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาคอุตสาหกรรมการส่งออกและภาคการบริการของจีนยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนั่นคือข่าวของทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับในส่วนของตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย สามสิบแปดจุดแปดหก จุดนะครับลดลง สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า จุดคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ต้องบอกเลยว่าหนาแน่นคึกคักมากมายนะเรียกว่า มูลค่าการซื้อขายนี้ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท ในส่วนของห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของปตท.นะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ลดลงเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สองนะครับถือเป็นหุ้นน้องใหม่นะครับ ได้แก่ตัวของ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับราคาหุ้นปิดที่ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาท ยี่สิบ สตางค์คิดเป็น สิบสามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสูงจากราคาจองที่ เก้าบาท ยี่สิบ สตางค์ซึ่งวันนี้มูลค่าการซื้อขายของ เอส เอ็น เอ็น พี อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท ในส่วนของหลักทรัพย์ที่สามครับ K-Bank ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท ลดลง สามบาท ห้าสิบ คิดเป็น สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สี่นะครับ กันกุลวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่บาท เก้าสิบ ลดลง สิบ สตางค์คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้านะครับ เอ โอ ที ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับ ลดลง หนึ่งบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเก้าสาม ล้านบาทนะครับนี่คือ ห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะฮะเรียกว่าภาพรวมแนวโน้มทิศทางวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะมาถึงจะมาสอบถามเอ๊ะว่ากลยุทธ์เวลาหุ้นตกหนักแบบนี้ พักแบบนี้นะปรับกลยุทธ์อย่างไรตั้งรับอย่างไรนะในช่วงที่เป็นหุ้นที่บอกว่าหมีกลายพันธุ์สักครู่ครับ
สวัสดีครับต้นบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมวันนี้รู้สึกว่าจะเลี่ยงหน้าเลี่ยงหลังนะวันนี้นะท่านบกนะ
โอ้โห วันนี้ถอยแบบว่า
อืม
นะเอาไม่อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ยังดีครับอาจารย์เด้งมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด จุด
อืมเป็นลักษณะว่าเด้งเชือกใช่ไหมเด้งเชือก
<laughs> เด้ง
โดนต้อนเข้ามุมโดนเข้าไปสามสี่หมัดนะ แต่แทนที่จะกองก็ไปโดนเชือกก็เลยเด้ง เด้งเชือกกลับมานะฮะ ก็เลยพอจะ ได้ลุ้นได้เฮกันในวันพรุ่งนี้อยู่หน่อยหนึ่งนะท่านบกนะ
ครับผม
เออวันนี้จริงๆเปิดมาช่วงเช้าไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะตลาดบ้านเรานี่ก็พอๆกันกับ ตลาดย่านอาเซียน เหตุเพราะว่าถึงแม้ว่าเมื่อคืนเนี่ยตัว ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ร่วงแรงนะ ลงไปเจ็ดร้อยกว่าจุดแต่ว่าตลาดหุ้นเอเชียช่วงเช้าเนี่ยลงกันไม่ค่อยแรงนะ
อืม
บางตลาดที่บวกได้ซ้ำไปนะ แต่ว่าพอช่วงสายมานี่ตลาด ทาง ด้านภาคเอเชียเนี่ย อ่อนหน้าแอนหลังนะ ของเราก็ สวมรอยลงเพราะว่า ในบ้านก็ถือว่ามีปัญหาเยอะอยู่แล้ว นะทั้งเรื่องโรคระบาดเรื่องวัคซีนบ๊อบการเมืองก็มาสารพัดเยอะ รวมไปถึง ตลาดทุนบ้านเราเองก็มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำมันน้ำมัน คุมตลาดเยอะ แล้วหุ้นน้ำมันเนี่ยน้ำมันลงนี่ก็ก็แน่นอนเนี่ยนะ พวกปตท.พวกอะไรต่างๆก็ลงกันทรงมาแอดแอดกันเนี่ยนะหลังแอดก็ลงมา ก็เลยกดดันเอา เซ็ตเนี่ย กล่าวได้ว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกือบจะเป็นแชมป์นะในระหว่างวันเนี่ยนะ เออแชมป์ลงนะไม่ใช่แชมป์ขึ้นในวันนี้
ครับผม
ของเราที่ติดลบ ในระหว่างวันลงไป พัน ห้าร้อยสามสิบจุดเนี่ยเท่ากับว่าลงไปยี่สิบห้าจุดนะประมาณ หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะ ในขณะที่ว่าย่านภูมิภาคเอเชีย วันนี้เนี่ยที่ลงไป ลึกสุดระดับนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะ ญี่ปุ่นนี่ลงมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ของไต้หวันลงมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอ้โหเวียดนามวันนี้นี่ขึ้นหน้าขึ้นตาเลยนะเนี่ยบวกไปใน สองเปอร์เซ็นต์
<laughs>
พูดง่ายๆมาเป็นเส้นแบ่งเส้นทางของตลาดหุ้นสองประเทศที่ไปแล้วนะ ตลาดหุ้นบ้านเราก็ ตอนจบมาติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วอลุ่มเทรดถือว่าเยอะนะวันนี้ เก้าหมื่นสองพัน ล้าน
ครับผม
วอลุ่มออกนะแสดงว่าน่าจะมีคนตกอกตกใจกันเยอะแหละนะครับ แต่ทีนี้เวลาดูผมอยากให้ดูอย่างนี้ว่า หนึ่ง หุ้นที่ตกลงมาเนี่ยเป็นทรงไหนก็คือเป็นหุ้นทรงตัวใหญ่นะวันนี้นะ หุ้นทรงตัวใหญ่ในเซ็ตฟิฟตี้ความจริงก็ไม่ใช่เฉพาะวันนี้หรอกก็ลงมากันหลายวันแล้ว รับผลกระทบในเชิงลบล่ะ อย่างที่นำตลาดลงก็พวกปตท.พวกหุ้นโรงกลั่นหุ้นน้ำมันอะไรต่างๆลงมาเพราะราคามันลง ก็คงจะต้องไปจับตามองใช่ไหมว่าราคาน้ำมันเนี่ยลงมาเนี่ย ลงแล้วลงเลยลงกันไปยาวหรือว่า ลงปรับสูงปรับฐานนะฮะ ตอนน้ำมันลงนี่ก็ลงมาในแถวประมาณสักหกสิบห้าเหรียญ หกสิบห้าเหรียญที่ก็กล่าวได้ว่าเคยเป็นคล้ายๆว่าเคยเป็นแนวต้านนะ แถวประมาณหกสิบห้าเหรียญหกสิบหกเหรียญเคยเป็นแนวต้าน
อืม
ก็จับตาดูแหละว่าเออน้ำมันยืนได้ไหมตรงนี้แถวประมาณหกสิบหก หกสิบห้าเหรียญใช่ไหม ถ้ายืนได้น้ำมันน้ำมันฟื้นตัวกลับเอ่อถ้าพรุ่งนี้หุ้นกลุ่ม ทางด้านพลังงานฟื้นตัวด้วย นะฮะ ก็จะทำให้ ตัว SET Fifty ฟื้นตัวได้นะหรือว่าแบงค์ที่ว่าประกาศงบแต่ตอนนี้ก็ รายใหญ่ยังไม่ออกมาเนี่ย ในขณะที่ว่าราคานี่ก็เดี้ยงหน้าเดี้ยงหลังลงมาใกล้ฐานเก่านะ อย่างตัว บี พี แอล ที่ฐานเก่าหนึ่งร้อยสองนะวันนี้ลงมาที่แถวหนึ่งร้อยสาม ตัว เอส ซี บี เนี่ยฐานเก่าเขาอยู่เก้าสิบหนึ่ง วันนี้ก็ลงมาเก้าสิบหนึ่งนะ ตัว K-Bank เนี่ยฐานเก่าอยู่อยู่หนึ่งร้อยสิบเออวันนี้มีมี new low ฮะวันนี้วันนี้มี new low นะในส่วน ของทางด้าน K-Bank นะฮะ
ครับผม
ลงมา new low แต่ว่า คราวนี้ก็เอาหุ้นตัวใหญ่มาจับรวมกันห้าสิบตัวเรียก SET Fifty นะ จุดที่น่าสนใจของทางด้าน SET Fifty นี่ก็คือว่า มันจะแกว่งลักษณะว่าเป็น sideway นะ กรอบก็ประมาณร้อยจุดนะแต่ว่าถ้าเอาตัวเลขเทคนิคเป๊ะนี่ก็คือกรอบล่างแถวประมาณเก้าหนึ่งศูนย์ กรอบบนที่อยู่แถวประมาณเก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าห้านะ อย่างรอบก่อนนู้นเนี่ยตอนเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีอยู่วันนึงที่ว่าหุ้นตกมาดัชนีร่วงลงมาแถวพันห้า เวลานั้นดัชนี SET Fifty ประมาณเก้าหนึ่งสองเนี่ย
อืม
เอาว่าเก้าร้อยสิบ เสร็จแล้วก็ฟื้นขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็เลยสูงสุดที่เก้าเก้าห้า ตอนนี้ตกลงมานี้ปรากฏว่าวันนี้ในระหว่างวันลงมาเก้าหนึ่งห้าก็คือใกล้ฐานเก่าพูดง่ายๆนะ
ครับผม
ประเด็นไปอยู่ตรงอย่างนี้ว่า ถ้า ช่วงนี้เนี่ยตัวหุ้นใหญ่ใน SET Fifty มันก็มีทางสองแพร่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีมากกว่านี้ หนึ่ง ก็คือว่า แรงขายหมดเนี่ย หุ้นน้ำพุกน้ำมันฟื้นตัวกลับนะฮะราคามันยืนได้ หุ้นกลุ่มแบงก์กลุ่มอะไรต่างยืนได้ฟื้นกลับ ก็แสดงว่าตัวดัชนี SET Fifty ก็ลงมาฐานก็ดีแต่ประมาณนี้เก้าร้อยสิบอะไรแต่นี้แล้วก็ฟื้น รอบหน้าก็กลับไปที่เดิมแถวประมาณเก้าเก้าห้าดัชนีตลาดหุ้นก็คงจะลงกันแถวเนี้ยคือพูดง่ายๆว่าไม่หลุดพันห้านะ อาจจะเป็นแถวประมาณพันห้าร้อยสามสิบบวกลบอะไรกันแถวนี้เราฟื้นกลับเหมือนกับก็น่วนกลับไปข้างบนแถวประมาณพันหกพันหกร้อยห้าสิบ แต่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็คือทรงยังเหมือนเดิม คล้ายๆตั้งแต่ต้นปีมานี่ก็เล่นกันอยู่ทรงนี้นะตั้งแต่ต้น
อืม
แต่ว่าข้อที่น่าสงสงสงสัยก็คือว่า เกิด ยังมีแรงขายกระทืบแบงก์หลุดพวกกันลงไปต่อใช่ไหมมีแรงขายพวกน้ำมันน้ำมันน้ำมันตกลงไปอีกก็กระทืบลงไปอีกหลุดกันแถวนี้ ก็แสดงว่าตัวดัชนีเซ็ตจะหลุดแต่ประมาณเก้าร้อยสิบนะคราวนี้เนี่ย เออตรงตรงก็จะไม่เหมือนเก่า
อืม
แล้วก็สมมติว่าถ้าไปหลุดขาดขาดแต่ว่ามาสักเก้าร้อยนี่ก็เอวางนี้ด้วยประการราชนีนะก็ลงกันยาวเลยนะครับนี่นะ แล้วถ้าลงกันยาวนี่ก็จะฉุดแบงก์ก็ลงไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เวลานี้ก็ให้จับตาดูสถานการณ์ที่สำคัญนะ เอ่อผมว่าดูพวกนี้รู้เรื่องแล้วล่ะว่าเป็นยังไงยืนได้ไม่ได้นะในส่วนของ กรอบแนวลงแนวรับอะไรกันแถวนี้ยืนได้ไหม แล้วก็ยังโดนกระทืบต่อไหมถ้ายืนได้ก็โอเค ก็รอดสำหรับคนที่ติดคนก็ถือกันต่อ เดือนสองเดือนถ้ากลับไปกรอบบนก็ไปขายกรอบบนกันถ้ามันไม่ผ่านนะ ก็ได้ลุ้นกันอีกเครื่อง แต่ว่าถ้าหลุดกันตรงนี้ลงไปก็คือ ก็ไม่ได้ลุ้นนะบทลุ้นหุ้นก็น่าจะลงยาว ไอ้ที่อยู่ทางซื้อก็ต้องเลิกซื้อกันไปแล้วนะก็ต้องหันมาอยู่ทางขาย หันมาในทางเอาตุนนะครับ
อืม
แต่เวลาขายเอาตุนเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือมันหุ้นไปอยู่สามประเภท ประเภทแรกไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดนะอันนั้นอันนั้นก็คงจะต้องขายแหละเพราะว่าเดี๋ยวตลาดตกมันตกด้วย ส่วนประเภทที่สองที่มันเก่งกว่าตลาดนะหุ้นพวกนี้ก็เรียกพวกเอ่อ performing market เอาง่ายๆอย่างหุ้นชิ้นส่วนเนี่ย ท่านนึกไม่ออกอย่าง เค ซี อี อย่างฮาน่าเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูนะพวกนี้ก็เรียกหุ้นเก่งกว่าตลาด ในตลาดจะตกให้ตายมันก็ซึมซึมทรงๆนิดหน่อยนะสมมติตลาดปลาพวกนี้มันขึ้นเลยนี่เป็นต้นนะ อันนี้เรียกว่าเป็นหุ้นแนวที่ว่าเออหุ้นหุ้นแนวที่ว่ามันเก่งกว่าตลาด อีกประเภทนึงเรียกว่าเป็นหุ้นหุ้นที่แย่กว่าตลาดนะ หุ้นที่แย่กว่าตลาดก็ไม่ได้ไปขายเหมือนกันนั่นแหละ ผมยกตัวอย่างอย่างแอดวานซ์เนี่ย ตลาดขึ้นมันก็ไม่ขึ้นหรอกตลาดตกมันก็ไม่ตกนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับตลาดนะตลาดจะขึ้นจะลงช่างหัวมัน เออประมาณดัชนีลงเท่านี้จะคัดลงกันร้อนก็ไม่ต้องไปคัดเพราะตอนขึ้นมันก็ไม่เคยขึ้นอะไรกับเขานะ เพราะฉะนั้นพวกไหนที่ว่าควรจะคัดก็เป็นพวกที่ว่าเออมันไปในทิศทางไปในเทรนเดียวกันกับตลาดนั่นแหละนะฮะถ้าถ้าจะขาย แต่ว่าก็ต้องรอหลุดขาดขาดก่อนก็ค่อยขายนะครับนี่ก็เป็นไอเดียที่เอามาแชร์วันนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านฟังนะครับผมครับ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนะผมเชื่อว่านักทุนคงได้ฟังมุมมองนะฮะเรียกว่า วิธีการเอาตัวรอดนะในสภาวะที่ตลาดตกๆแบบนี้การไปเราจากมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับมาถึงกูรูท่านที่สองครับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนวันนี้คุณกรภัทรมองแนวโน้มตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่าตลาดยังคง sideway นะฮะเรียกว่า sideway down โดยให้กรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุดนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดสำหรับแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อยยี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปด จุดนะครับ ซึ่งยังคงต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดรายวันนะครับของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะว่าเรื่องราวของการแพร่ระบาดของเจ้า ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นอย่างไร ถือว่าเรียกว่าเป็นสายพันธุ์หลักเข้ามากดดันเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ นั่นคือมุมมองของคุณ กรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะของโนมุระพัฒนสินนะครับถึงนี้เรียกว่าให้กรอบทั้งในส่วนของแนวต้านในส่วนของแนวรับนะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นักลงทุนพอได้ฟังสองมุมมองสองกูรูทั้งสองท่านนั้นมาแล้วนะก็ ค่ำคืนนี้ทำการบ้านแล้วก็วางกำหนดจุดยุทธศาสตร์ในการเล่นในการเทรดสำหรับตลาดหุ้นไทยในวัน พรุ่งนี้ครับผมมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE นะครับมีการเกาะติดหน้ากระดานหน้าจอถือว่ามีหุ้นอยู่สี่ตัวต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ เค เค ซี นะครับราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นสิบเอ็ดสตางค์คิดเป็น แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นหุ้นสายซิ่งสายซ่ากันเลยทีเดียวสำหรับตัวของ เค เค ซี ครับส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของโซล่านะครับวันนี้ปริมาณการซื้อขายต้องบอกว่าคึกคักหนาแน่นเหนียวแน่นมากๆราคาหุ้นโซล่าปิดที่หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบสตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นสุดสวิงตัวที่สองนะครับส่วนสวิงตัวที่สามนะครับต้องบอกว่าต้องไปเดี๋ยวมองดูในส่วนของกระดาน เอ็ม เอ ไอ นะว่า นะต้องบอกว่าเป็นแรงที่เก็งกำไรกันอย่างเหนียวแน่นหนาแน่นมากนั่นคือตัวของ ไดแม็กสยามหรือหุ้นไดแม็กนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หกสิบเก้าสตางค์เพิ่มขึ้นหกสตางค์คิดเป็น เก้าจุดห้าสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือสวิงตัวที่สามมาถึงสวิงตัวที่สี่นะครับนี่คือคือตัวของ เอฟ วี ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสิบหกสตางค์คิดเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็น สวิงตัวที่สี่เรียกว่าราคานี่ร้อนแรงนะเรียกว่าตีทะลุมาเหนือหนึ่งบาทได้แบบว่าแหมหนาแน่นแบบนี้ต้องมาดูเกมดูว่าวันพรุ่งนี้จะยังคง ดุเดือดทะลวงไปข้างหน้าได้ไกลแค่ไหนก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนี่คือสี่หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นไซมีการคัดมาไม่ว่าจะเป็นตัวของ เค เค ซี นะครับ เค เค ซี โซลาตอนนะฮะ ไดแม็ก แล้วก็ เอฟ วี ซี นะครับมาถึงช่วงที่สองของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์อภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank กิมเองนะครับวันนี้ให้เทคนิคมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ ซี เค นะครับเรียกว่าคุณอภิวัฒน์มองดูเส้นกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าลุ้นฟื้นตัวนะครับในรอบสั้นให้แนวรับ ซี เค ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปแนวรับถัดไปอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสำหรับแนวต้านของ ซี เค อยู่ที่ สิบแปดบาทสิบสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบแปดบาทห้าสิบราคาหุ้นของ ซี เค ปิดที่ สิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ สิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ลดลง หกสิบสตางค์คิดเป็น สาม จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือตัวของ ซี เค นะครับมาถึงสุดแซ่บตัวที่สองนะเมกาหรือว่า เอ็ม อี จี เอ นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณวิภาบอกว่าโอ้โหบวกสวนตลาดนะครับเรียกว่าให้แนวรับเมกาที่สามสิบเก้าบาทสำหรับแนวรับถัดไปอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่สี่สิบบาทห้าสิบแนวต้านถัดไป ป้ายหน้าอยู่ที่สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของเมกาปิดที่สี่สิบบาทเพิ่มขึ้นสองบาทคิดเป็น ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สองหุ้น สุดแซ่บนะสองเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะถือว่าเป็นกระบี่เบอร์หนึ่งด้านของเทคนิคของเมย์แบงค์เขานะว่าท่านผู้ชมผู้ฟังฟังแล้วค่ำคืนนี้ลองไปดูกราฟดูกราฟที่ว่าเอ๊ะว่ากราฟที่คุณ อภิวัฒน์มาเนี่ยเขามองแบบนี้เรามองอย่างไรคิดประการใดเพื่อจะใช้ สิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเล่นในเชิงของสายเทคนิคนะครับผมมาถึงช่วงของช่วงที่สามของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจ นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านของทีมข่าวของHOONINSIDEมีการพยายามอัปเดตข่าวนะมาสองชิ้นถือว่าเป็นเรื่องราวที่ ต้องมานั่งติดตามกันนะฮะในภายใต้สถานการณ์ภาวะตลาดหุ้นแบบนี้นะครับเรียกว่าการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเริ่มจากข่าวแรก ตลาดหลักทรัพย์เคาะบุ๊กเกอร์วหกและเจ็ดนะเริ่มซื้อขายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะรายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแจ้งว่า ตลาดหลักทรัพย์ได้รับใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญบริษัทบุ๊กเกอร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนชุดที่หกนะครับและชุดที่เจ็ดนะครับจะเริ่มเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ โดยบุ๊กเกอร์วอลเลนหกนะครับชุดที่หกตัววหกแล้วกันเรียกง่ายๆนะว่ามีอายุสามปีอัตราการใช้สิทธิ์หนึ่งต่อหนึ่งราคาใช้สิทธิ์ หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นวันใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่สามสิบกันยายน สองห้าหกสี่ และวันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้ายวันที่สิบสองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่วนบุ๊กเกอร์วอลเลนเจ็ดนะครับมีอายุห้าปีอัตราการใช้สิทธิ์หนึ่งต่อหนึ่งราคาใช้สิทธิ์หนึ่งบาทสามสิบสตางค์วันใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้ายวันที่สิบสองกรกฎาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับนี่คือ ข่าวเด่นบจข่าวแรกมาถึงข่าวเด่นบจข่าวที่สองนะบอร์ดไอลิงอนุมัติขายหุ้นที่ซื้อคืน จำนวน สิบห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อย หุ้น รายงานข่าวจากบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนหรือว่า iLink นะครับเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการบริษัทได้มีการอนุมัติโครงการจำหน่ายหุ้นที่ซื้อคืนนะครับจำนวน สิบห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อย หุ้นนะโดยจะเริ่มจำหน่าย ขายหุ้นนะครับที่ซื้อคืนในผ่านตลาดทรัพย์เริ่มวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ นะจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมพบกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม